สวัสดีค่ะพี่น้องพามาไต่ปูอีกเด้อค่ะพี่น้อง นี่ปูกำลังออก นี่ มื้อนี้สิได้หลายปานใดมาลุ้นกันเลยค่ะพี่น้อง บางหนึ่งเห็นออกจากหูแลนสองตัวอยู่นะ ให้ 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 โอ้แมน ไปเบิ่งไปลุ้นกันมื้อนี้สิมานปานใด นี่ ตัวหนึ่ง หาพ่อได้แกงได้ออม หากินเหมาะๆแม่ๆแถวบ้านก่อนค่ะพี่น้อง อีกตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่อีกตัวหนึ่ง กำลังออกจากหูเลย
นี่อีกสองตัว
ไหแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว กดยากดิ
เรียนไป
ยังออกอยู่มือนี่อุ้ยฝุ่นอีกตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง มันหมานเด้อมือนี่หมานคือมือคืนเนี่ย มือนี่ใส่ถุงมือ คือแลนไปแทะ นี่ โอ้ยแม่งเขาดัง เดี๋ยว นี่
นี่อีกตัว
ผู้แน่ก็ว่าจับเป็นตาดับเอาแถโอ้ย บ่ดับเด้อค่ะคันบ่ใส่สารเคมี บ่ดับกับปูนี่
นี่ มันดับตั้ง10 ปีที่แล้วแล้ว
คันบ่ใส่สารเคมีหลายนี่บ่ดับค่ะพี่น้อง คันโตมีลูกเฮาก็ไปแกว่งน้ำเอาลูกเพิ่นออกจังซี่นะ
บ่ดับ
สองโตเขามาเฮ็ดหยังกันเอาเลยจับคนละโต นี่อีกตัวหนึ่ง เมื่อคืนจับมันมือเลยรัวๆมันออกคักดิหลังฝนตกใหม่มันออกคักมื้อนี้บ่ปานใดค่ะพี่น้อง หาแต่พอได้กินได้อยาก แล้วก็เปลี่ยนก็ออกบ่ได้เอาดอก ออกจากหู ตัวหนึ่ง น้ำหนามน้ำหนามนี่ นี่ไปโหลดติดถุงมือแน่อยู่นี่ แต่เสียงเขียดอีมืน เขียดอีหมูกบเขียดบ่มีเลย
ตัวน้อย
ตัวแน่ก็น้อยตัวแน่ก็ใหญ่ตัวน้อยก็ดองเห็นบ่เห็นกับปูบ่พี่น้องนี่ เมื่องานนี่คือมีตู้ผูหลายแท้พี่ไตงมงอยู่ อึ๊บ ตัวหนึ่งตัวรุ่นนี้ดอง เบิดแหละ แต่ได้ข้าวนี่สาวเจอว่าสิแกงออมกันบ่แกงออมกันลาบ นี่อ้ายนี่มาคุมา โอ้ยตัวดำทะมึนทึกๆเลย โอ้โห ตัวหนึ่งฝนตกมากะน้ำแห้งไวไวเพราะว่ามันห่อนมันแดดแดดแห้งน้ำกระบกไว้สิแหละค่ะพี่น้องมาหากินกลางคืน อันตรายรอบด้าน พี่ ยาวเฟื้อยเลย ต้องถือเสียมถือไม้น้ำแน่
แนมไปแล้ว
<laughs> โอ้ยเนาะ ทางปุ่นก็เฝ้างู
แนมน้ำเฝ้าน้ำ
แนมงูไว้ อย่ามันเลื่อยมาหา
แม่น
ใส่อีกตัว
นั่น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  อืม
โอ้ยมันเริ่มลงหูแน่ล่ะพี่น้องมันเริ่มเข้าหูล่ะเพราะว่ามันไตออกจากหูอันใดที่มันลงหูบ่ทันจังสิได้
เข้าหูแล้ว เป็นหู ส่วนมากสิอยู่แค่ปากหู
แม่น นี่นี่ นี่ คันมันมีหนามจังสิใครแน่ นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ พี่อีกตัวหนึ่งอยู่น้ำหนาม
จับท่านบ่
ท่านสามตัว
ใส่เลยสิหนีบมือ
ใส่บอวีละสามตัว ใส่อีกคน เอาคู่ใส่
จับเลย จับเอาตัวนี้
นี่ขี้งู
เอาลงไปก่อน
ขาหล่อน อีกตัวหนึ่ง
นี่เฮ้ย
เดี๋ยว นี่พอได้อยู่
โอ้ไปแล้วไปแล้วตัวนี้เรียนแล้วเรียนคือเรียนไว้เถอะ
ไป ไป
เรียน
คุบ
นี่ ห่วย
หลีอยู่น้ำเพื่องเตรียมลงหู อยู่น้ำหนา พี่ สามตัว โอ้ยแหลลงน้ำ โอ้ย ตัวนี้อยู่ปากหูโผนอยู่น้ำหู
ย่อยๆเลย
หูบ่ หู เว้ย นี่ตัวหนึ่ง ไปไหนจ้า นี่ คันใดหลายเศษน้ำยาขับปุ่น ไปแล้ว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  นี่ อุ้ย เอ้า แล่นลงหูตัวนี้ <laughs> ตัว หนึ่งสองสาม โอ้ยขู่กันนี้คุณ ตึ๊บ โอ้ยอย่าแล่นไวไรติล่ะ น้ำขุ่นๆกับปูมันไต่บ่ รุ่นนี้ไปเห็นหยังอะ ตำกระถอนบ่รุ่นนี้ นี่ แบบหน้าพูดแล่นน้ำหนาม ใช่ มันเห็นแบบพูดพูดโอ้ยท่านอยู่ท่านเสย หลายแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องบ่โฟกัส
ปลาขามมาฟัง
โฟกัสใบใหม่ก่อน บ่ท่านบ่โอ้
มีบ่
ท่านอยู่โอ้โตตำสมรุ่นนี้ โตก่อยบักหอยหอยเชอรี่เต็มเลย บ่เอาเด้อค่ะ บ่แม่นเป้าหมาย โอ้ ลงหลุม โอ้ยเกือบเขาหู โอ้ย
โอ้ย
ตัวหนึ่ง
สองตัวเด้อสองตัว
ไห้
พี่
เดี๋ยว โอ้โอ้
นี่ตัวหนึ่ง ไฟออกก่อน
ตัวงามๆตัวงามๆตัวงามๆ
บ่ค่อยออกปานใด
มันเริ่มควยหูแล้ว
มือที่สองแล้วเนาะ
มือที่สองแล้วมันเริ่มควยหูแล้วพอได้กินได้อยากให้เบิ่งน้ำคู่เอามาเบิ่งเบิ่ง
ได้อยู่นี่
โอ้พอได้เมนูอยู่ ไปเฮือนแล้วค่ะพี่น้องรอติดตามว่าสิเฮ็ดเมนูอีหยังเนาะค่ะเนาะนี่โอ้ได้หลายเติบอยู่ ใครกว่ามากลอยู่ไปละค่ะ
ว้ายคนได้หลายปานนี้นี่เมื่อยดินี่เมื่อยอยู่
นั่นแหละค่ะสำหรับคลิปไต่กระปูนะคะไต่ปูนา ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อไปเฮือนแล้วรับมานอนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ